สวัสดีครับทุกท่านทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมเองนะครับ Phunwarit นะ โอเค คือทุกคนเห็นหน้าเข้าไหมครับนี่ผมเล่นไปแล้วนะ คือคืนนี้คือผมเอาชีวิตรอดแบบจริงจัง ผมเล่นไปแค่นิดเดียวเองจริงๆจริงๆนะ <laughs> นิดเดียว ขุดซะชั้นเท่านี้ผมเจอแร่ลาพิสนะครับ กับเหล็กอยู่นิดนึง คือผมเพิ่งรู้ คือนี้ผมรู้ตั้งนานละคือ ถ้าเข้าไปในเมืองลึกอะมันจะมีขอบดำๆแต่ผมลืมไปนานแล้วไงเออ เอาชีวิตรอดแบบจริงจัง คือไม่ได้เปิดอะไรเลยอะไม่ได้เปิดชีตอะไรเลยเปิดแค่ให้กล่องเริ่มต้นกับแมปเฉยๆนะ ก็ไม่ได้โกงอะไรเนาะ หายมืดยังอะ yes เช้าเช้าละ โอ้ย ลืม ไม่เจอถ่านเลยอะ เจอถ่านอยู่แค่หนึ่งก็หนึ่งชุดใช่ไหม แล้วผมก็เอาไป yes สวัสดีวอลลิ่งเทรดเดอร์ มีไม่มีอะไรขายบ้าง แพงเหมือน บ่มีตังค์ ไม่ทำอะไร มันได้เปรียบมันอยู่ในน้ำเหรอ มันอยู่ในน้ำแล้วมันไม่ได้เปรียบนะ ไอ้ว่ายมาดิดิ เอามันหนีผม มันก็กลับไปหาเจ้าของ อ่าฮะ ไอ้ลามาตัวนี้ จำสีได้ คิดว่าอยู่กลางดงเพื่อนแล้ว ฉันจะไม่รู้นะ เพราะว่าผมจำสีลามะได้นั่นเอง ดูดิ ไอ้พ่อค้านี่ก็ไร้ประโยชน์แล้ว ตายไปเนี่ย ตีจนตีจนตายไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ไหน แก๊กผม พี่แอ๊กอะ อีเตอร์ อีเตอร์ มันเรียกว่าอีเตอร์นะก็ได้นะครับ แต่พอดีผมเรียกไง ต้องจดพิกัดบ้านตัวเองกับเรานะ คือ แค่นั้นผมก็เรียกบ้านนะครับ อ้าวหิว หิวอีก มีตัวมีเนื้ออยู่ ต้องหาอาหารเพิ่ม ไปหาดีกว่า ไปล่า อีเตอร์อเนกประสงค์ Pork chop เพิ่งได้ มีตั้งนานแล้ว เมื่อกี้นี้เพิ่งย่างเลย ย่างไปสดๆเลยนะ ไปทุกคน ในน้ำก็เอาอะ โอ้ย เราถือไทเดนไว้ช่วยผมด้วย ไม่ ตาย ของไม่หายหรอก แป๊บเดียวเอง เจวิโออะดิ แล้วของผม แต่ละอันสำคัญนะ ไม่ใช่ไม่นะฮะ ไอ้ดาวอยู่ตัวนั้นหาย หายไปแล้ว ไม่พร้อม บายบาย ฉันกลับบ้านละ เข้าแม่น้ำ ไปไปหาบ้านก่อน ที่ที่โคตรปลอดภัย โคตรโคตรโคตร บ้านผมไม่ค่อยมีพื้นที่เนาะ ก็เรียกว่าไม่มีเลยอะ <coughs> ชีวิตรันทดเลย ลาพีสนี่ได้มาแต่เนิ่นๆเลย สปาพอยต์ เฮ้ย เห็นกับตะขาบ มันดูซีดยังไงนะ ทับซีดเหรอ ครับซีด ชีตอ่า invisible in this world โอเคครับ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ มาให้ดูนิดเดียวนะ แค่นิดเดียวอะเออ ทุกคนก็อย่ามาว่าผมเหมือนกัน ให้ดูแค่นิดเดียวเอง ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมไม่ได้โกงอะไรทั้งสิ้นนะฮะในโลกนี้ เดี๋ยวนะ มีไม้ไหมเนี่ย ไม่มีไม้ไม้หมดเลย เฮ้ยไม้หมด โอ้ย มืดแล้ว นอน ตาย สปาพอยต์เซ็ต ใช่ใช่ใช่ คือผม เออ นี่ นี่ นี่คือ ตรงนี้คือรหัส รหัส เออ นี่คือซี ไม่ไม่ นี่ไม่ใช่ซีดนะครับ แต่นี่มันเป็นแบบ อืม ยังไงอ่ะ มันคือ มันคือที่ที่ผมอยู่นะฮะ ก็ทุกคนก็อย่าสงสัยละ ผมวัดจากตรงนี้นะฮะ โอเค เออ เฮ้ย ไอ้ ไอ้นกเขียว เปิดบ้านทำไม ตกใจ ใช่ใช่ผมตกใจทุกคน ไม่เห็นหรอกผมตกใจ ผมได้มินิโวโคตรเก่งนะ เก่งหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมเจอโปรตบมาหลายรอบแล้ว ไม่ได้ผมต้องเป็นปกติ ปกติ แบบปกติเลยอ่ะแบบคือยังไงก็ปกติอะค่ะ คือถ้าใครด่าว่าผมโปรผมจะด่าคนนั้นว่าโปรนะฮะ นี่ต้องมาปรับพื้นอีก นี่น้องเขียว ข้างหน้าเนี่ยบอกกันด้วย you know มาตกใจหมดเลยเห็นไหม เฮ้ยน้องเขียวโอเคครับคลิปนี้เพียงเท่านี้นะฮะ ฮ่า น้องเขียวมาแบบไม่ทันตั้งตัว คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับเพราะเพราะว่า ผมไม่ให้ดูเฉยๆนะฮะ ไม่ครับก็ต้องถือ pickaxe สิ เฮ้ยหล่อ เอสโนโตที่หล่อที่สุดในโลกแล้วมั้ง คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรพิเศษแล้วหรอกนะครับคลิปนี้ ดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมในคลิปหน้าๆนะครับ ซึ่งไอคลิปมิดิโอที่ผมจะลงไป มันมันมันไม่ใช่คลิปที่ผมอัดเวลานี้นะฮะ แต่ผมดองคลิปไว้เฉยๆไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะฮะ โอเคนะครับ ไปละเข้ามา